สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะลูกค้านำแหวนน้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ แบบ สามสิบ ลายมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามชมนะคะ ลายทองลายแหวนนะคะ ฝากลูกค้ากดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านอัปเดตให้ชมกันนะคะ มากันที่แหวนวงแรกกันเลยนะคะ แหวนวงนี้นะคะ ลูกค้าเรียกว่าแหวนผึ้งรู้ว่ารักนะคะ จะเป็นหัวใจคู่แล้วก็จะมีผึ้งเกาะอยู่นะคะ เดี๋ยวสวมใส่ให้ดูนะคะ ค่ะ เวลาสวมใส่ก็จะประมาณนี้นะคะ วงต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นแหวนหัวใจถักแบบนี้นะคะ ใส่เวลาใส่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สวยงามค่ะ วงต่อมาค่ะลูกค้าก็จะเป็นแหวนตัว H นะคะ ฝังพลอยด้านหน้าแบบนี้นะคะ ตัวเรือนจะเป็นเกี้ยงขัดเงาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ เวลาใส่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ลายต่อมาค่ะ ก็จะเป็นลายประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นงานตัวดีนะคะ ลงยาสีดำค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็จะล้อมพลอยนะคะ ตัวเรือนจะเป็นเกี้ยงขัดเงานะคะ เวลาใส่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่เลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะ ก็จะเป็นลายซีซี ด้านข้างจะเป็นฝังพลอยแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เวลาใส่นะคะ ลูกค้าก็จะประมาณนี้นะ นี่เลยค่ะ แหวนวงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นหัวใจคู่นะคะ เกลียวซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดลายนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความน่ารักสดใสนะคะ เวลาใส่นะคะ ลูกค้าก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยจ้า สวยงามมากค่ะ ต่อมาค่ะลูกค้าเป็นหัวใจสีสวยแบบนี้นะคะ ด้านหน้าหัวใจก็จะเป็นพ่นทรายตัดลายจิกเพชรนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นตัวเรือนแบบนี้นะคะ เวลาสวมใส่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย สวยงามมากๆค่ะ วงนี้นะคะจะเป็น Infinity คู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Infinity พ่นทรายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Infinity ตัดลายนะคะ ตัวเรือนก็จะประมาณนี้ค่ะ เกี้ยงขัดเงานะคะ เวลาใส่นะคะก็จะมีความเก๋มากๆเลยนะคะ นี่เลยจ้าใส่สวยนะคะ วงนี้นะคะลูกค้าเป็นแหวนหัวใจฝังพลอยแบบนี้นะคะ ตรงดับตรงอ่าตรงบ่าข้างนะคะ ลูกค้าก็จะมีฝังพลอยด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ หัวใจเม็ดจะเป็นพลอยเม็ดเดี่ยวๆนะคะ เม็ดใหญ่อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆล้อมนะคะ แหวนแต่งงานได้นะคะ วงนี้ เวลาใส่นะคะ ลูกค้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วงต่อมานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นโลมาคู่แบบนี้นะคะ โลมาคู่พ่นทรายนะคะ ลูกค้าสวยมากๆค่ะ เวลาสวมใส่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย สวยงามมากๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแหวนหัวใจแบบนี้นะคะ ด้านข้างจะเป็นพ่นทรายนะคะ ลูกค้าเป็นหัวใจนะคะ ใส่สำหรับงานแต่งงานมั่นได้หมดนะคะ ซื้อเป็นแหวนแทนใจก็ได้ค่ะ เวลาใส่นะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ แหวนวงนี้นะคะเป็นแหวนแฟชั่นนำเทรนด์มากๆเลยนะคะ เทคจะเทรนไหนนะคะ ทางร้านเราก็มีหมดนะจ๊ะ แหวนวงนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นฝังด้วยพลอยสามเม็ดนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เวลาใส่นะคะ ใส่นิ้วชี้นะคะ เพิ่มพลังอำนาจทางด้าน การบริหารการงานการเงินด้วยนะคะ ชี้เงินได้เงินชี้ทองได้ทองนะคะ ต่อมานะคะ วงนี้นะคะ วงนี้เป็นแหวนปอกมีดนะคะ แล้วก็ตัดลายนะคะ ลูกค้าลายสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยจ้า เวลาใส่นะคะ ลายก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นแหวนเกี้ยงนะคะ ลูกค้าแหวนเกี้ยงเป็นลายฮอตฮิตใส่ได้ทุกวันนะคะ ใส่ได้ตลอดเลยค่ะ เวลาใส่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย สวยนะคะ วงนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นแหวนปอกมีดนะคะ ตัดลายรูปดอกไม้ค่ะ เป็นพ่นทรายนิดนึงนะคะ สลับกันกับตัดลายนะคะ วงนี้หน้าของแหวนจะกว้างนิดนึงนะคะ